สู้ไม่ไหว <laughs> ให้ขึ้นให้ลงบ้างครับ <laughs> นะครับ ต่อไปบ้านภูเวศจะมีลานออกกำลังกาย ลูกๆทุกคนจะมีสุขภาพที่แข็งแรง อนามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์แน่นอนนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านเลย ที่ใจดีใจดีนะครับและสร้างลานแบบนี้ให้กับบ้านภูเวศนะครับ เด็กๆบอกว่าเดินมองยืนมองมาหลายวันแล้วนะครับ โอ้ วันนี้สมใจนะครับ สมใจนึกเลย นะครับ ขอบคุณนะครับ น้องไบรท์กับน้องเนสและทีมงานบ้านดีนะครับ อย่างสูงเลยนะครับ มอบลานกีฬาแบบนี้นะครับ โอ้โหที่อยากได้มานานแสนนานแล้วนะครับ มีทั้งโยก มีทั้งหลายอุปกรณ์หลายรูปแบบนะครับ แบบที่หมุนได้แบบติ้วติ้วติ้วก็มี โอ้
ถ้าถ่ายติดเด็กทำเบอร์ก่อนลงรูปนะ